ขวดนี้อย่างที่ทรายบอกไปนะคะ มันเป็นน้ำหอมที่ไม่เหมือนตัวไหนเลยนะคะ ในมาดามฟินทั้งหมด แล้วก็เป็นกลิ่นที่แตกต่างมากรุ่น GLAM สองพันยี่สิบห้า ขวดนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นน้ำหอม Eau de Parfum ค่ะ ความเข้มข้นของเขาสูงสุดก็จริง แต่ว่าโทนน้ำหอมของเขาที่เขาเป็นที่เขาเกิดมาเนี่ยนะคะ คือเขาเป็นน้ำหอมโทน skin scent นะคะ เราเคยเห็นไหมคะ คนที่เขาแบบเฮ้ยคนนี้ทำไมดูโก้จังวะ ดูรวยจังวะแบบแต่ไม่ไม่พยายามเลย แต่งตัว clean clean เรียบเรียบขวดนี้เลยค่ะ กลิ่นตัวคนนะคะ กลิ่นผิวคนนะคะ จะให้ความรู้สึกเวลาที่เราฉีดแล้วกลิ่นของเขาจะบางเบามากๆ เหมือนเราเพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆอ่อนๆ เบาๆ นุ่มๆ ดูละมุนละมุนที่ไม่ใช่กลิ่นที่แบบโอ้โหฉูดฉาดโจ่งแจ้งที่แบบฉีดปุ๊บเดินเข้ามาในประตูบ้านแล้วแบบหลังบ้านได้กลิ่นแล้ว หรือว่าหอมหมื่นลี้อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยไม่ใช่นะคะ รุ่น GLAM สองพันยี่สิบห้า ขวดนี้นะคะ